สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปหัวข้อความรักกับหัวข้อที่ว่า ใครคนนั้นที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เขาเป็นใครนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น เขาคิดถึงคุณเรื่องอะไร และเขานะคะอยากจะทำอะไรกับคุณ ทราราศีพฤษภธาตุดินเลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ เนปจูนธาตุดินพฤษภมังกรลิบาราศีตุลธาตุลมพลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุมตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และเขามี 2 5 7 21 และ 22 ใครคนนั้นที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เขาเป็นใครในชีวิตของคุณ พลังงานของเขาเป็นใคร The Hermit นะคะเป็นพลังงานของคนที่สืบที่ส่องที่ดูชีวิตของคุณมานานนานแล้วมีลักษณะนะเหมือนเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นคนที่รักความสันโดษนะไม่ค่อยจะเข้าสังคม ชอบเก็บตัวชอบอยู่คนเดียวไม่สุงสิงกับใครนะอยู่ในมุมของตัวเองนะคะมีความโดดเด่นเป็นครูบาอาจารย์นะเป็นผู้ทรงศีลหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้ นะคะมีผู้คนเคารพ กราบไหว้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ชอบเก็บตัวเงียบรักความสันโดษส่องคุณมานานแล้วด้วยดูชีวิตของคุณมานานแล้วด้วยอาจจะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดเขาเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคุณนะไม่ให้คุณรู้เงียบๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขา คิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณลักษณะของคนที่มีอายุมากกว่าคุณหรือว่าอายุไล่เลี่ยกันกับคุณนะคะ เขาคิดจะทำอะไรกับคุณ เก้าเหรียญ เขาเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยนะคะมีพลังงานของความที่แบบเป็นสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะเป็นคนที่ไม่มีแฟนไม่มีคู่ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีทำมาหากินนะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆประสบความสำเร็จนะแล้วก็เป็นคนที่ไม่พึ่งพาไม่อาศัยใครเป็นคนที่มีความที่แบบเรียกว่ามีเสน่ห์น่าสนใจดึงดูดให้เขามีความสนใจในเรื่องของอาชีพการงานของคุณในเรื่องของรูปร่างหน้าตาความสวยความหล่อนะแล้วก็ความโสดของคุณด้วยคุณดูร่ำรวยคุณดูเก่งคุณดูฉลาดคุณดูมีเสน่ห์นะทำให้เขาสนใจในชีวิตของคุณและอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาคนนั้นโสดด้วยและตัวของคุณก็โสดด้วยเป็นพลังงานของคนที่เขาสนใจอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณแน่นอนนะคะและ เขาจะมีการ take action อย่างไรกับคุณต่อไป ในอนาคต คนที่สืบที่สองคุณเก้าถ้วยนะคะเขานั่งกระยิมยิ้มย่องนะคะนั่งมองดูคุณอย่างมีความสุขนะคะเป็นพลังงานของคนที่ friendly นะคะเป็นคนที่เจ้าชู้เป็นคนที่ชอบกินชอบดื่มนะคะหรือว่าอาจจะชอบเที่ยวหรือว่าชอบสังสรรค์นะคะหรือว่าเป็นพลังงานของคนที่ติดดื่มก็ได้นะคะดูแบบดูเจ้าชู้นะคะขอขยายหน่อย ว้าวเก้าถ้วยมีพลังงานของการที่เขา น่าที่จะชอบแล้วก็สนใจคุณ แต่เขามีการเปรียบเทียบนะตัวเขากับตัวคุณว่าเขาไม่เหมาะสมกับคุณ เขาอาจจะเคยผิดหวัง เขาอาจจะเคยเสียใจในด้านของความรักความสัมพันธ์มา ปัจจุบันนี้เขาอยู่ในช่วงระยะเวลาของการทำใจนะคะ แล้วก็อยากที่จะเหมือนเยียวยาสุขภาพร่างกายจิตใจของเขาหรือว่านะฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายของเขาให้แข็งแรงจิตใจสมบูรณ์นะกับการที่จะมีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณ คุณอาจจะเป็นคนในความสัมพันธ์เก่า อาจจะเป็นคนที่เขาเคยคบเคยคุยเคยรู้สึกชอบนะคะ แต่เขาขอเวลาในการที่จะเยียวยาสุขภาพร่างกายจิตใจของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ติดดื่มติดเที่ยวนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง แต่ตอนนี้เขากำลังที่จะนะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง และเพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ หรือว่าอาจจะกลับมาขอความมาสานสัมพันธ์กับคุณด้วย หรือว่ามีการ take action เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ รอดูกันต่อไปว่าคนคนนี้นะจะเข้ามาจีบคุณอย่างไร อย่าลืมกด subscribe และแชร์พลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ